ครับผมก็สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับเก่งอนุชิตลีธนศักดิ์สกุลนะครับผู้บริหารบริษัทอู่รุ่งเรืองบริการหนึ่งศูนย์หนึ่งจำกัดนะครับวันนี้เราจะพามาชม Mitsu Strada นะครับคันนี้ปีสี่ห้านะครับผมเราได้ทำการตกแต่งใหม่ทั้งคันนะครับโดยการที่ทำอะไรไปบ้างเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูจุดแรกเลยนะครับรถคันนี้นะครับเราได้ทำการนะครับเปลี่ยนสีใหม่นะครับใช้เป็นสี ทู เค นะครับเฉดสีคือสีเทา Lamborghini นะครับผมโดยเราได้ใช้สีระบบ ทู เค แห้งช้านะครับจาก Speed Hacker นะครับผมพ่นทั้งคันสำหรับรถคันนี้นะครับผมแล้วเราได้ทำการนะครับดัดแปลงรถคันนี้นะครับและก็เสียสัมปทานมิตรถูกต้องทุกอย่างนะครับผมลงเล่มตามกฎหมายทุกอย่างนะครับได้ดัดแปลงตัวถังหัวเก๋งนะครับและก็ตัวกระบะดั้มนะครับลงไปในเล่ม นะครับบันทึกลงหน้าเจ้าหน้าที่เรียบร้อยนะครับผมถูกต้องแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับรถคันนี้ไม่ผิดกฎหมายแน่นอนนะครับผม และก็ช่วงล่างนะครับเรามาไล่ดูตั้งแต่ด้านหน้าเลยดีกว่านะครับเนาะก็จะมีการเปลี่ยนนะครับล้อเป็นขนาดนะครับขอบสิบหกนะครับรัดด้วยยางฮันคุกนะครับผมขนาดนะครับเรามาดูสองหกห้านะครับเจ็ดห้า อาร์ สิบหก นะครับรัดด้วยแม็กลายหยดน้ำนะครับสำหรับรถ Mitsu Strada สี่คูณสี่ นะครับคันนี้นะครับผม ส่วนล้อหลังนะครับตัวนี้เราก็ใช้ขนาดเดียวกันกับล้อหน้านะครับใช้ขอบสิบหกนะครับล้อแม็กลายหยดน้ำนะครับรัดด้วยยาง สองหกห้าทับเจ็ดห้า อาร์ สิบหก ครับผม ส่วนแหนบนะครับที่รองรับน้ำหนักนะครับคันนี้เราได้เสริมลงไปนะครับเป็นแหนบไม้คานนะครับทั้งหมดสามตัวนะครับผมแล้วก็แหนบแหนบกอดนะครับเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับเป็นการเสริมเพิ่มจาก standard นะครับมาสี่ตัวนะครับรองรับน้ำหนักนะครับได้อยู่สามตันแน่นอนนะครับผมสำหรับ Mitsubishi Strada คันนี้นะครับ เรามาดูช่วงท้ายกันนะครับผมช่วงท้ายเราก็จะมีคานนะครับสำหรับเกี่ยวลากนะครับสิ่งลากจูง เพื่อจะขนย้ายไปได้พร้อมกับตัวรถนะครับที่เราได้ติดตั้งลงไปนะครับเป็นคานลากจูงนะครับพร้อมกับยางกันสาดนะครับตัวนี้เป็นสั่งพิเศษโดยจากลูกค้านะครับขอ request มาเป็นแผ่นใหญ่นะครับเราได้ทำการติดตั้งนะครับลงไปทั้งซ้ายทั้งขวานะครับเพื่อให้รถนะครับได้ดู บึกบึนขึ้นนะครับผมสำหรับตัวยางกันสาดไซส์พิเศษนี้นะครับส่วนด้านข้างนะครับตัวกระบะดั้มของเรานะครับข้างล่างเราจะมีกล่องเก็บของอเนกประสงค์นะครับเพื่อจะให้ใส่อุปกรณ์ ลากจูงหรืออาจจะเป็นกระบอกอัจจระบีนะครับผมหรือตะขอเกี่ยวลากอะไรฉุกเฉินที่เราสามารถที่จะเก็บได้นะครับเพราะรถ single cab ตอนเดียวมันจะมีที่เก็บภายในตัวรถน้อยมากนะครับเราจึงต้อง มีกล่องเก็บเครื่องมือตัวนี้เพื่อจะให้ลูกค้าใช้ได้อเนกประสงค์เพิ่มเติมนะครับผม ส่วนตัวกระบะนะครับผมตัวนี้เราได้ทำเป็นกระบะดั้มคอกสูงนะครับผม ความสูงอยู่ที่แปดสิบเซนนะครับผมสำหรับรถคันนี้นะครับมีรั้วที่สามารถถอดออกได้นะครับเป็นรั้วสามราวเขาเรียกกันนะครับเป็นกระบะดั้มคอกสูงนะครับผมโดยความกว้างของตัวกระบะดั้มนะครับเราใช้ความกว้างที่อยู่นะครับเมตรเจ็ดสิบหกเซนนะครับผมตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับการยกดั้มนะครับก็เหมือนกับดั้มไฟฟ้านะครับ คันอื่นๆที่เราได้ถ่ายรีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับผมก็มีปุ่มกดนะครับแค่สองปุ่มนะครับมี up มี down นะครับผมการกดก็ง่ายๆนะครับการใช้งานนะครับก็มีการ กด up ขึ้นนะครับผมในการที่จะใช้งานนะครับ ตัวนี้อาจจะขึ้นได้ไม่สุดนะครับผมก็จะขึ้นดูให้คร่าวๆนะครับผม แล้วเรามาชมด้านล่างนะครับ ตัวด้านล่างตัวนี้นะครับ คัสซีก็เป็นคัสซีตัวที่เราได้ออกแบบโดยบริษัทอู่รุ่งเรืองบริการ หนึ่งศูนย์หนึ่ง จำกัดของเรานะครับได้ดีไซน์และก็ออกแบบเพื่อรับแรงบิดและก็รับน้ำหนักได้อย่างดีนะครับสำหรับตัวกระบะดั้มของ อาร์ อาร์ เอส ของเรานะครับ ก็คันนี้ Mitsubishi Strada นะครับ สี่คูณสี่ นะครับ แท้โรงงานนะครับ ลูกค้าได้ทำการสั่งจองตั้งแต่เรายังไม่ได้ผลิตเสร็จนะครับ แต่เรารับประกันได้ว่ารถคันนี้ที่เราคัดมาให้กับลูกค้านะครับ เราจะคัดเลือกโดยวิธีใดนะครับ พาท่านผู้ชมมาชมนะครับหนึ่งนะตัว body นะครับหนึ่งรถคันนี้จะต้องเป็นรถที่ เดิมๆนะครับ ไม่มีการชนหรือพลิกคว่ำนะครับแน่นอนนะครับ โดยการที่เราได้ตรวจสอบนะครับดูนะครับ จากการที่เราได้คัดเลือกนะครับ ตัวตะเข็บตัวเม็ดอาร์คพวกนี้ครับ จะต้องอยู่ครบแล้วก็ไม่มีการเจียหรือการเชื่อมใดๆเด็ดขาดนะครับ ผมในการคัดเลือกรถของเรานะครับอ่า แล้วก็ จะเป็นรถที่ ดูภายในเรียบร้อยนะครับ เดิมๆจากโรงงานนะครับผม แล้วเราจะมาดูนะครับภายในห้องเครื่องนะครับผม อ่าเป็นอย่างไรนะครับการที่เราคัดเลือกรถมือสองนะครับในการจำหน่ายให้กับลูกค้านะครับ อ่า ก็มาดูนะครับตัวนี้ก็เป็นสติกเกอร์ที่ติดมาตั้งแต่เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับผมตัวใต้ฝากระโปรงนะครับจะมีทั้งซ้ายทั้งขวาก็สังเกตได้ง่ายๆนะครับแล้วก็คานรับฝากระโปรงตรงนี้นะครับผมก็จะเน้นเดิมๆ standard จากโรงงานนะครับส่วนเครื่องยนต์นะครับก็จะต้องดูดีดูสะอาดแล้วก็เครื่องยนต์ต้องใช้ได้นะครับโดยการที่เราจะต้องเช็ควัดยังไงเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมชมรถคันนี้ว่ารถจะต้องมีอาการยังไงก่อนที่เราจะคัดเลือกเข้ามาทำเป็นรถดั้มให้กับลูกค้าและจัดจำหน่ายให้กับลูกค้านะครับผม ก็ เริ่มแรกนะครับเราก็จะวัดดูนะครับตัว เหล็กวัดน้ำมันเครื่องนะครับว่าไม่มีการ พ่นหรือไอของควันขึ้นมาจากเหล็กวัดนะครับอ่าตัวนี้ก็ถือว่าเครื่องใช้ได้นะครับก่อนที่เราจะคัดเข้ามาทำนะครับ ส่วนหม้อน้ำนะครับเราก็ต้องเปิดในขณะเครื่องไม่ร้อนนะครับผมอ่าผมลองค่อยๆเปิดนะครับอ่าน้ำต้องไม่มีการพ่นหรือดันนะครับหรือต้องไม่มีฟองอากาศนะครับขึ้นมาจากหม้อน้ำนะครับตัวการตรวจสอบรถมือสองของเรานะครับ จึงมั่นใจได้ว่านะครับรถมือสองของเรานะครับเราได้ตรวจเช็ค ให้ลูกค้าใหม่ทั้งคันนะครับผมโดยการที่ตรวจเช็คจากช่างผู้ชำนาญงานโดยเฉพาะทางอย่างช่างช่วงล่างนะครับเราก็จะใช้ช่างฝีมือดีของทางบริษัทเรานะครับได้ทำการตรวจเช็คระบบช่วงล่างให้กับลูกค้านะครับให้เพื่อความมั่นใจนะครับอย่างระบบเบรกต่างๆนะครับเราต้องทดสอบแล้วก็เทสก่อนที่เราจะส่งมอบให้กับลูกค้าให้เกิดความมั่นใจสูงสุดนะครับผมในการใช้งานนะครับแต่ต้องคำนึงถึงนะครับว่ารถยังไงต้องเป็นรถมือสองอยู่แล้วนะครับจะไปเปรียบเทียบให้เหมือนกับรถใหม่เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ แตกต่างแน่นอนครับผมแต่มั่นใจได้ว่ารถมือสองของเรานะครับเราได้ทำการตรวจเช็คเพื่อให้ลูกค้าได้มั่นใจว่ารถคันนี้ได้ตรวจสอบจากบริษัทอู่รุ่งเรืองบริการหนึ่งศูนย์หนึ่งจำกัดของเรานะครับเพื่อให้มั่นใจได้ว่ารถคันนี้นะครับได้ทำการตรวจสภาพแล้วก็เทสระบบต่างๆจากขนส่งนะครับรองรับให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อให้ออกไปใช้งานได้เป็นปกตินะครับเหมือนกับรถทั่วไปนะครับ โดยรวมนะครับรถคันนี้ที่เราทำการดัดแปลงนะครับติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆเข้าไปแล้วก็ติดตั้งกระบะดั้มเข้าไปนะครับเพื่อให้เกิดการใช้งานได้แน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับรถคันนี้ลูกค้าได้สั่งจองมาตั้งแต่รถยังทำไม่เสร็จเลยนะครับแต่เราก็ พยายามทำทุกอย่างให้เกิดความมั่นใจให้กับลูกค้านะครับให้นำกลับไปใช้งานได้นะครับโดยรถคันนี้จะถูกนำไปใช้ที่เกาะสมุยนะครับผมที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับผมก็ฝากท่านผู้ชมนะครับที่มี ความต้องการนะครับในการที่อยากจะติดตั้งดัมเอ้ยหรืออยากจะติดตั้งอุปกรณ์ใดๆเกี่ยวกับรถนะครับ เข้ามาสอบถามเราได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรนะครับ ไลน์ นะครับ Facebook นะครับหรือเพจนะครับหรือช่องทางทาง YouTube ที่สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามเราได้นะครับในการสอบถามตรงนี้เรายินดีที่จะตอบทุกคำถามนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สงสัยนะครับหรือมีความต้องการอยากซื้อรถมือสองของเราหรือต้องการติดตั้งเฉพาะกระบะดั้มนะครับแจ้งความประสงค์สำหรับความต้องการสำหรับลูกค้าที่ต้องการเฉพาะจุดหรือต้องการแบบนี้ทั้งคันได้ทันทีนะครับเรายินดีให้คำปรึกษาและก็ให้คำตอบสำหรับลูกค้าทุกท่านนะครับผมฝากตัวรถสตราด้าคันนี้นะครับที่ทำการดัดแปลงและก็ติดตั้งอย่างถูกต้องนะครับโดยบริษัทอู่รุ่งเรืองบริการหนึ่งศูนย์หนึ่งจำกัดของเรานะครับสำหรับคลิปนี้ Mitsu Strada สี่คูณสี่นะครับ Single Cab นะครับตัวนี้หล่อเท่ ถูกใจท่านผู้ชมท่านใดบ้างฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมเก่งอนุคิดลีธนศักดิ์สกุลนะครับลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม